สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชี้ล้านคะแนนไม่มีผล ลุ้นพรุ่งนี้กกต.ถกรับรองชัชชาติและสก.สำราญ ตันพาณิชย์ ผู้อำนวยการกกต.กรุงเทพมหานคร ชี้ยึดหลักพิจารณาเลือกตั้งสุจริตหรือไม่ เผยชัชชาติถูกร้องเรียน2ประเด็น วันที่ 29 พฤษภาคม 2565 นายสำราญ ตันพาณิชย์ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าเมื่อวันที่ 23 และ 26 พฤษภาคม กกต.กรุงเทพมหานคร ได้รายงานผลการเลือกตั้ง เรื่องร้องเรียน และสำนวนการสอบสวนรวมทั้งความเห็นของกกต.กรุงเทพมหานคร เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร หรือสก.และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ไปยังกกต.กลางแล้ว และทราบว่าวันที่ 24 พฤษภาคม ทางผู้ตรวจการเลือกตั้ง ได้รายงานผลการตรวจสอบไปยังกกต.กลางแล้วเช่นกัน หลังจากนี้อยู่ที่ที่ประชุมกกต.จะพิจารณาวินิจฉัยอย่างไร และอย่างไรก็ตาม กรณีสำนวนร้องเรียนที่ทางกกต.กรุงเทพมหานคร ได้สืบสวนและมีความเห็นส่งไปแล้วนั้น จนถึงขณะนี้ สำนักงานกกต.หรือกกต.กลาง ยังไม่ได้ส่งกลับ หรือมีคำสั่งให้มีการสอบเพิ่มเติมแต่อย่างใด นายสำราญกล่าวอีกว่า สำนวนร้องเรียนที่กกต.กรุงเทพมหานครเสนอไป กกต.กลางจะพิจารณาว่าเกี่ยวข้องทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ ตามที่มาตรา 17 พรบ.การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น 2562 กำหนด หากพบว่ามีผลทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมก็จะยังไม่ประกาศผลการเลือกตั้ง โดยจะต้องไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไป ซึ่งมีเวลา 60 วัน ตามที่กฎหมายกำหนด แต่ถ้าเรื่องร้องเรียนพิจารณาแล้ว ไม่ได้ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริต ก็จะประกาศผลการเลือกตั้ง เมื่อถามว่าคนมองว่านายชัชชาติได้คะแนนเสียงเป็นล้านคน หากพรุ่งนี้กกต.ไม่รับรองอาจไม่เป็นธรรมนายสำราญกล่าวว่ากกต.จะดูว่าเรื่องร้องเรียนทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ เป็นหลักการพิจารณาที่ใช้กับการเลือกตั้งทุกระดับ ไม่เกี่ยวกับว่าผู้ได้รับเลือกตั้งหรือผู้สมัครได้คะแนนนิยมมากหรือน้อย ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่ามีรายงานระบุกรณีดังกล่าวจะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมกกต.วันที่ 30 พฤษภาคมนี้ โดยการพิจารณาประกาศผลการเลือกตั้งของกกต.ยึดหลักว่าจะไม่ประกาศเมื่อมีเหตุที่เชื่อได้ว่าทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรม เช่น พบมีการซื้อเสียง ไม่ใช่มีเรื่องร้องเรียน ร้องคัดค้านแล้วไม่ประกาศรับรองผลทันที เพราะกฎหมายให้อำนาจกกต.ในการสอบสวนเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านภายหลังได้อยู่แล้วส่วนการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเมืองพัทยามีปัญหาเรื่องบัตรหายซึ่งยังอยู่การตรวจสอบสำนักงานกกต.จึงยังจะไม่มีการเสนอให้ที่ประชุมกกต.พิจารณาผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าเรื่องร้องเรียนผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครมีทั้งสิ้น 24 เรื่องโดยนายชัชชาติถูกร้องเรียนใน 2 ประเด็นคือกรณีการจัดทำป้ายหาเสียงเข้าข่ายให้เสนอให้ประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้เพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและการพูดในลักษณะดูถูกระบบราชการ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ